ครับวันนี้ เราจะมาปักเบ็ดกันนะครับ ลองดูว่าจะมีตัวหรือไม่นะ ผมนั่งได้สักพักแล้วได้ยินเสียงปลากัดอยู่นะครับ ลองดูกันนะครับวันนี้ นี่ครับ ที่หมายครับ ขออภัยครับนะ ถ่ายทำไม่ได้ครับฝนมาแล้วครับ ขอปักเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวลงตรงนี้หลังนึงนะครับ โอเคครับเจอกันครับเจอกันตอนกลางคืนครับผม โอเค นี่ฮะเราปัก ทุ่งเดียวนะครับ เจ้าเดียวครับ ลองมาดูกันนะครับ ฝนก็ลงเม็ดเรื่อยนะครับนะ นี่นะฮะ นี่นะฮะฝนนะ นู่นครับ นู่นแล้วฮะ เดี๋ยวจะลองยามหนึ่งรอบนะครับ ไว้เจอกันครับฝนตก นี่ฮะเราได้ทำการปักเบ็ด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะนั่งรอพักหายเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยามหนึ่งรอบแล้วกลางคืนมาอีกรอบนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศ นี่ครับน้องอ้น นี่นะฮะ ได้เวลายามแล้วครับ ยามหนึ่งรอบ เดี๋ยวน้องอ้นพานำนะครับ โอเคนะครับไปอ้นลุย ไปอ้นเทหลังนึงบ่หมีไว้ เหมือนปลามันอาบน้ำฝนยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่แหละ โอเคยัง โอเคเหรอ โชว์ให้นาๆเขาดูหน่อยตัวปันไหนอะ <laughs> เอ้ยอย่างน้อยก็ได้นะครับนี่
ประมาณ
ฮะประมาณ
นี่ครับ
โชว์
ช้อนป๊อก
โอเค อ่ะ ปลดปลาครับจะเชิญน้องอ้นปลดปลานี่นะครับ
เคี้ยวเลยบ่
เกี่ยวเลยโอเคครับ
หลังมองหน้าโดน
เจอกันนะครับนะ นี่ น่าโดนแท้หลังแรก
นี่นั่งหมดเลย
เฮ้ยแปลกๆว่าเสียง เฮ้ย
มันเป็นไปได้
เหมือนปลาจะกินครับนะขอเดินย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เดินมาไม่กินนะครับปลา แปลกครับนะนี่ครับ อ๋อปลามันมาลิ้มครับนะนี่ฮะเหมือนมันได้น้ำใหม่ ปล่อยมันครับยังไม่มีตัวโอเคครับเจอกัน เดี๋ยวน้องอ้นจะปักนะครับขออนุญาตคัดกล้องแป๊บนึงนะครับฝนมาแล้วครับนะ ไป นี่ฮะ ไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะครับกล้องเปียกแน่นอนผมว่า
โดน
ฮะ
โดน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 
โดนเหรอ นะ ครับน้องอ้นบอกว่าโดนหนึ่งแล้วครับ
ใจเดิมเลยครับ
ไซส์เดียวกันเลยครับนี่ครับโอเคนะอ้น
โอเคครับ
น้องอ้นครับปลดปลาครับน้องอ้น โอเคอุ้ยมินนะ
สองแต้ม
สองแต้มนะครับนะ ไซส์โอเคเลยนะครับ ขออนุญาต คัดกล้องนะครับนะ โดนไหมครับ
หายไปไหน
เยียห่างมั้งเจอมันตี
อยู่โอเค ถอดเกียร์เข้าเลยได้ยินเสียงไหม มาขนาดนี้แล้วถอดเกียร์เลยนะ ทางนี้ก็มีอาการนะ เอา เดี๋ยวฉัน ไปแต่หน้า บ่เป็นก็ได้เอาถอย ขี้โตมเลยครับแม่ สอยให้มันไม่ได้หนาสอย เงียบเลย นี่นะคันนึง ยิบบ่ นี่บ่ตามประสานก็ขอเข้า หลุดแล้วใช่ดิ ไหวด้วยนะ ไม่ได้ไปได้อยู่ไม่กี่ตัว โอเคต้อง สัก30ตัวจะได้อ้นเข้าย้ำหน่อย โอเคไป
นกเขา
นกอะไร
นกเขา นี่ฮะ เสียนอ้นไป อ้นยุบยุบยุบ นี่ยุบนะครับ ยุบนะหนึ่งคันนะครับ
นี่นะฮะ
ยุบหนึ่งคันแล้วนั่นนะ
เป็นไซส์เดิม
นี่แหละฮะเนี่ยเอา
เล็กกว่าเดิมด้วย
อุ้ยด้านหน้าอีกครับ ด้านหน้า มีอีกครับหน้านะอ้นรีบปลดเลยครับ รีบปลดใส่ นี่ครับ
3 แต้ม
อยู่กับน้าอ้นนะครับน้าอ้น เรียกน้องก็ได้นะครับ
ที่ตายหมดเลยครับ
ยังอยู่ครับ โอ้เขียดตายครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับ
จับไม่หลายวันนะครับ
เมื่อคืนฝนตกเลยไม่ได้ปักครับ
อุ้ย
นี่แหละน้องอ้นปล่อยไปแล้ว <laughs> เออฮะเออแล้วตัวฮะละ
ตัว มันน้อยดิ
เมื่อกี้ตัวน้อยครับเขียด ฝากถึง FC หลายๆท่านนะครับ ปัดลงๆหน่อยเออ
อยู่ละ
กดลง กดลง โอเค แค่นั้นดีน้ำ ไปครับ ชมคันข้างหน้านะครับ ที่บอกเมื่อกี้ว่าปลา ติดเบ็ดแล้วครับ รอชมนะครับนะ
เป็นไงวะ
อยู่ดี
นี่
หลังไหนครับ หลังนู้นนะครับอ้าวเอาครับนี่เดี๋ยวถ่าย
อยู่ใกล้
เดี๋ยวถ่ายก่อน
นี่ฮะ
โอ้นเอาแบตออกไปหน่อย
ได้ป่ะ
โอเค โอเคโอ้น
โอ้โหตัวนี้มีค้าง แมนโบ
เฮ้ยไม่เห็น
ดับแบตป่ะ
รีแบตหน่อยนึง
นะ
โอเค เฮ้ยอย่าไปเห็นหน้าน้องอยู่ดี
ไม่เห็นไม่เป็นไร
ปลดปลานะครับ เป็นไงเครียดอ่ะ
สุดยอดนะ
โอเคในซองปลาให้ท่านผู้ชมดูด้วย นี่ฮะ
เห็นป่ะ
4 ตัวโอเค
เฮ้ย เบ็ดออกปะเนี่ย
ไม่มี ได้อยู่ ยังได้อยู่บ่ละ
ได้ แต่มันทะลุ
พอดี โอเคครับ เฮ้ยตรงนั้นเหรอ ตรงนี้แหละ
ดีเลย
โอเคดีหน้ามั้ง กลางคืนก่อนค่อยเปลี่ยนเขียด
นี่ฮะมันโดน ครับ
โดนปะ
โดนครับ
โดนเลย
ครับ
เฮ้ย ลากเบาๆดิปากสิกดิ
ติดวะ
เฮ้ยอุ้ยใหญ่วะ
โอเคได้อยู่ได้
มีไส้อยู่
ทีแรกนึกว่าติดแล้วเห็นเขียดมันอยู่ด้านนอกไง
เฮ้ย
แจ๋วแจ๋ว สุดยอดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
ถ่ายรูปอ่ะ
ขอถ่ายรูปแป๊บนะครับ
ทำไมคันเป็นงี้วะ ดีแบบวะ
โอเค
ทำไมคันเป็นงี้วะ
เฮ้ยหันออนนี่ปลาสี อ่ะขออนุญาตปลดปลานะครับ
คันนี้
เข้าลึกบ่
มิด
มิดด้ามอ่ะ เฮ้ยเอาที่ปลดมาห้องมาแน่นอนจริงๆ
ดูกันดูกัน เอ้ยมีวะ โอ้ย
เช็ดขี้
ติดก็ติดยามมั้ย
ปลดยากมากครับนี่ฮะ เข้าลึกเลยครับ
ทะลุลิ้น
ลุงสายโทรมาวะ นี่ครับมีอยู่หนึ่งคันครับ
กลางคืน อ้าวอ้าว
เอ้า
เอาละครับนี่
มีแต้มเฉย เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม นี่ฮะ จานแอมลุยเอง
กดท้ายนะ กดท้ายนะ กดท้ายที่เป็นสีขาว
โอ้แบตแกวะแบตแกวะ
แจ่มวะ
ติดเลย โอเค
เป็นไงโอเค ติดแล้ว
ปลดปลา
อนุญาตปลดปลา ขออนุญาตปลดปลานะครับนะ ไอ้ห่า
ไซส์ป๊อกป๊อก
นี่นะฮะ นี่ฮะ
นี่
จัด
ลงไปแล้ว6 แต้มครับวันนี้ เนี่ยปักต่อเลย ใช้เหยื่อเขียดครับ ขออนุญาตปักครับ
เอาครับนะ
นี่ครับ เหมือนโดนครับนี่
โดนหนึ่งตัวครับ
โดนอีกหนึ่งครับ
นี่ฮะ
ต่อจากหลังเมื่อกี้เลย
โอ้เหมือนจะหลุดแล้วครับอุ้ยหลุดไปแล้วครับ
หลุดครับโอ้โห นี่น่าเสียดายครับโอ้โห
พลาดเลยครับ แหม กินหมิ่นมากครับ
เซียนแอมปล่อยปลาครับแม่
<laughs>
เซียนแอม
แม่พลาดเลยครับ
ปล่อยปลาครับ
เมื่อกี้กำลังจะยกเลยครับปากฉีกเลยครับแม่เมื่อกี้
นี่
ปากฉีกเลย
แม่ ปล่อยปลาได้ครับแม่
ไม่เป็นไรครับ
เราบอกตัวเล็กไม่เอา
ตัวเล็กไม่เอาครับ ปากฉีก
นี่ครับปักอีกเลย ขออนุญาตลุยต่อครับ
พรุ่งนี้จะไปเก็บเห็ดกันนะครับ
เดินลำบากมากครับแม่
เอา เดินเลยเบ็ด
อ้าว
โอ้
อ้าว
เฮ้ยได้ตัวปะ
เดินเลยครับแม่
ลากค่อยๆลาก
เฮ้ยมีไซส์วะ
ค่อยๆค่อยๆลาก
เดินเลยเบ็ดครับแม่
ขอถ่ายรูป
ตัวนี้ไซส์สวยครับ
ถ่ายรูป
ไปมืดวะ มา โอเค ได้อยู่
ขอปลดปลาครับ
ขออนุญาตปลดปลาครับ
มา
ใส่สวยๆเลย
โอ้ยปลากระลอ
ใส่เลย
น้องจับปลา
นี่เขาสะบัด เข้าปากออกตา
นี่นะฮะ โอเค
โอเค นี่ฮะแต้มที่7นานจริงๆ
วางจับครับ เขียดแม่งเขียดตัวใหญ่มากเลยวะ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้น้ำมา
อ้าวเหมือนโดนครับนี่
ดูนี่ครับ คันอย่างนี้มีตัวหรือไม่ ขอถอด เอาไปพันแล้วครับ
นี่ครับพันกับต้นข้าว
โอ้โหไม่มีตัวครับนั่นนะ
ขึ้นมาแล้ว โอ้โห มันจะหลุดครับ
หลุดจริงๆด้วย
นี่น่าเสียดายครับ
เดี๋ยวลองใหม่นะครับ
ขออนุญาตใส่ยา
ไปครับดู
ลุย หลังต่อไปครับ
เอาแล้ว อย่างนี้พันกับกอหญ้าหรือเปล่า เฮ้ยพันจริงๆด้วยครับนั่นนะ
ได้ตัวครับ โชว์ตัวครับ นี่แหละฮะไอช่อน
โอเคครับมา ขอปลดก่อนนะครับ
โอ้โหนิดเดียว
ข้อเดียว
นี่นะฮะ ติดนิดเดียวครับ โอเค
โอ้
แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืม
8 แต้มหรือเปล่า
ใช่แล้ว
8 แต้มสำคัญ
นี่แหละฮะ
ขาดยัง